สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ KOnG_Channel เนาะวันนี้เราอยู่กันในเกม Dark Souls สาม นะครับ ก็ครั้งที่แล้วเราโซไม่พอซื้อชุดนะครับ ผมก็ไปฟาร์มโซมาละ ซื้อชุดของเอ่ออัศวินหัวเห็ดของเรานะครับ ก็คือนี่เนาะหมวกนะครับ ชุดเกราะ แล้วก็ถุงมือ มีถุงมือนี่เนาะแล้วก็กางเกงนะครับไม่ว่าเอาอันนี้เนาะชื่อชุดมันคือแคททาลีน่าเนาะสี่หนึ่งสองสามสี่สี่ชิ้นนะครับแคททาลีน่าเฮมนะ ก็โอเคครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันต่อครับ เราก็วาร์ปไปที่เอ่อนี่นะครับ Cleansing Carpet นะครับ Chapel อ่ะอ่านว่าอะไรสักอย่าง Long Spear ไปคือ Long Spear นะครับไพอ่านว่าไพครับหรืออ่านว่าพิกกี้ครับไพเนาะ Design for long range โอเคครับ Dagger ครับ Standard Small Dagger โอเคโอเคครับเราเดินออกนอกประตูนะครับ เราก็จะเจออัศวินหัวเห็ดเนี่ยอยู่ข้างใน นี่นะครับ เราก็คุยนะครับตรงนี้
Maybe I can fa- I've got to use my head and think.
<laughs> ก็ throw armor นะครับ ให้เขาไป โอ้ my armor โอ้
Oh,
ชุดของฉัน
my armor! My deepest gratitude.
โอ้โห
I'll see to kept with my trusty suit of armor. I'll be out of here in a jiffy.
อะไรสักอย่างครับ
Until we meet again.
ของบัตรโอเค เราก็ได้ท่าชูมือนะครับ รีจอยมาเนาะใช่ไหมอ่านถูกไหมนะครับ เสร็จปุ๊บ เรา ก็
No need to worry about
โอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็วาร์ปไปที่อื่นต่อกันครับโอเค เราจะไปวาร์ปที่ของนี่นะโรสลินนะครับโอเคบทนี่เนาะเป็นของห้องโรสลินนะครับ มีของอยู่ โอเคครับ ตรงไป โอ้ อุ้ย ปึ๊บ โอ้ อุ้ยโอ้โอเค ฟาร์มก็ได้เนาะตรงนี้นะครับถ้าใครว่า ไม่มีโซใครโซน้อยๆก็ฟาร์มแถวนี้ได้นะครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนนะครับ โอ้โห โอ้โห ผมโดน เขาอยู่ไหน โอเคครับ เราก็เดี๋ยวเราจะไปฆ่าบอสของแมปนี้กันนะครับ ก็วิ่งมาด้านนี้นะครับใครจะมาจากด้านนู้นก็ได้เนาะมาจากด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาที่สะดวกนะครับเราก็จะขึ้นลิฟต์ไปนะครับ อ้อลงลิฟต์ ปุ๊บโอ้โหเกือบโดน โอ้โหโอเค โอ้ยตัวใหญ่บนตัว โอ้โหมันโหด โอเค มีตัวนู้นอีกเนาะตัวนั่งนะครับ ดับอะไร อ๋อไม่มีอะไร มีของอะไรไหมเอ่ย อืมไม่มีของอะไรนะครับ นี่เนาะเรียกเพื่อนไปช่วยได้นะครับ เพื่อนเราก็คอยช่วยอยู่ตรงโน้นเนาะ อืมแต่อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะ ผมลองลุยดูก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านี่เพื่อนเราช่วยรอช่วยเต็มเลยนะครับ ถ้าไม่ไหวก็เรียกเพื่อนได้นะครับ บอสอันนี้คือจะเป็นหมู่ เป็นเป็น monster หลายๆตัวนะครับก็ เราจะมันจะเป็นตัวใหญ่คอยสิงอยู่มันก็จะสิงตัวอื่นไปเรื่อยๆเนาะก็คืออันนี้ที่ความยากก็คือมันจะมี เอ่อ มันจะมีหลายตัวนะครับเราก็ต้องฟันตัวที่ ตัวที่เป็นสีแดงอย่างนี้เนาะ พอฟันเสร็จปุ๊บมันก็จะไปสิงตัวอื่นนะครับ เราก็ดูว่ามันสิงตัวไหนเนาะเราก็วิ่งเข้าไปฟันนะครับ นี่ โอ้โห สิงตัวนู้นสิงตัวนู้น นี่นะครับ โอเค โอ้ มันจะไปเปลี่ยนเป็นสิงตัวอื่นนี่ครับเราก็ฟันไปเรื่อยๆ สิงตัวไหนนนนนตัวนู้น โอ้เป็นสิงตัวใหญ่โชโชโชโอเค เฮ้ยตัวใหญ่มาแล้วนี่ตัวบอสมันก็จะโผล่มานะครับ นี่เนาะตัวบอสนะครับ โอ้โอ้โห ก่อน บอสมันก็คอยไล่คำสาปนะครับ โอเค เฮ้ยโอ้โหผิด สกินนะครับ โอ้โห โดนมันไล่คำสาปโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหถอยก่อนถอยก่อนโอ้ย นี่นะคำสาปนี้น่ากลัวนะครับ โอ้โหโอ้โหใหญ่มันไล่นะครับใหญ่มันไล่ได้นะครับ โอเค ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับก็ได้ Small Door นะครับ กับตัว Soul of the Deacon of Deep มานะครับ โอเค ก็ตรงนี้รู้สึกว่าไม่มีข้างหลังก็ไม่มีของอะไรนะครับ ก็วิ่งชมโบสถ์ได้เนาะวิ่งชมโบสถ์ชมวิหารได้นะครับ นี่ ครับก็จะมี bonfire โผล่ขึ้นมาเนาะเราก็ ทำ bonfire ครับ นี่ครับ เราก็เดี๋ยวจะไปเคลียร์บอสอีกตัวเนาะนะครับ เราจะไปที่เอ่อ Bonfire Keep Ruin นะครับ นี่นะ Keep Ruin ตรงนี้นะครับ โอเค เออเราจะไป ที่ ไฟล์ลิงก์กันก่อน โอเค เราไปหาโอเบกนะครับ คือตอนแรกที่เราเก็บของที่ฟารอนเนาะ มันจะได้เอ่อ Golden Scroll มานะครับ อันนี้เห็นเนาะ ก็เป็น scroll ของ Sorcerer นะครับ เราจะเอา Golden Scroll เนี่ยไปให้กับโอเบก โอเบกนี่นะครับ
Back again, I suppose that.
ก็ give Sorcery Scroll นะครับ ก็ give Golden Scroll ให้เขา นะครับ
Oh my, it's removed, not even what, but.
โอเค ก็มีเวทโผล่ขึ้นมาเพิ่มเนาะ ก็ลองดูใครชอบเวทไหนก็ลองใช้ดูนะครับ นี่เนาะ magic เนี่ยก็คือ เคลือบดาบด้วย magic weapon นะครับ ก็ดาบทำให้ดาบเราแรงขึ้นเนาะ นี่เนาะ โอ้ โอเคครับ
Come again.
หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดผมอัพเลเวลสักหน่อยดี กว่า
Well, speak. Very then take me. Farewell, Ashen One.
เลเวลอาชอน เออ ผมดูก่อนนะ นี่ผมจะเปลี่ยนเป็นสายฟ้า เป็นสายฟ้าเพิ่ม
Huh?
อืม โอ้ คือบอส ที่เราจะเจอต่อไปเป็น Abyss Walker Watcher นะครับ Abyss Watcher นะครับ เหมือนถ้าเกิดเราใช้สายฟ้าเหมือนจะตีแรงขึ้นนะ ไม่มี เราไปคลิป รูนนะครับ เหมือนเดิมนะ โอเคครับ เราก็วิ่ง ตรงมาเนาะ โอเคครับ ตัวใหญ่ก็เปิดอยู่นะครับ เราก็ เอ่อ เก็บของแถวนี้ก่อนเนาะ ให้เราขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ข้างบนจะมีตัวเป็นอีกาคอยปล่อยพิษ นะ นี่นะครับ เราฆ่าตัวนี้ก่อน พอฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยลงไปข้างล่างกันนะครับ ข้างล่างอยู่เยอะนะครับ ใจเย็นๆเนาะ ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ พลาด ตายง่ายๆเลยครับ ตายหลายคนนะแถวนี้ นี่ค่อยๆฆ่าไปทีละตัว นี่เห็นว่ามันจะมีแบบ ตัวคอยบูชายันกันอยู่ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค เห็นไหมเอ่ย โอเคครับ เราเก็บของได้ โอเคครับ แล้วเราจะไปทางขวากันก่อนนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ เดินตรงไปด้านนี้ มีของ ปล่อยมันฆ่ากันไปนะครับ เรามาทางนี้นะ เรามาด้านขวาก่อนนะครับ มาจุดบอนไฟก่อนเนาะ ครับ พอมาถึงบอนไฟเนี่ยให้เรา summoner เอ่อ ตัวนี้ว่า นี่เนาะ ไม่ใช่สีนู้นนะ ไม่เป็นสีนี้นะ ผมจะไม่ผิด เอ่อ อ๋อเขาเนี่ยนะ พอจะให้เรียกชื่อกันเนาะ ลอนดอเพอร์ชาร์ดนะครับ เราก็ summoner มา โอเค มาแล้ว โอ้ เขาจะให้ท่าดูเอลโบมานะครับ เป็นท่า พูดคุยนะ โอเค เราก็ยังไม่ได้ไปทางนู้น เรามาทางนี้ก่อนนะครับ อุ้ยไม่โดน เราเจอกิ้งก่านะครับ อันนี้ร้อยค่าเลยเนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ระวังนะครับ โหดอยู่นะ ระวังนะครับ โอ้โห โดนจนได้ โอ้โห โดน เออ โอเค เราก็ มีนี่นะครับ เก็บของ ได้เป็น Great Magic Weapon นะครับ เราก็เปิดทางลัดเนาะ ใครอยากแก้แค้นตัว อัศวินที่เราเคยแพ้มาเราก็ไปแก้แค้นได้ โอ้โห มาจากไหนเนี่ย เออ โอเค ลองดูสิ มา นี่ครับ เราก็สู้อัศวินตัวนี้ได้นะครับ เพราะเรามีเพื่อนนะครับ โอ้โห เพื่อนเราตายก่อนไหมเนี่ย โอ้โห โชว์เออ โอเคครับ เรียบร้อย ไปครับ ทำอะไร ก็เดินกลับทางเดิมนะครับ ระหว่างทางกลับเนาะมันจะมีรอยแตกตรงนี้นะครับ เราสามารถลงไปเอาของข้างล่างได้เห็นไหม จะมีของอยู่ตรงนู้นครับ เราค่อยๆลงเนาะ เออ มีของสามสี่ชิ้น มาดูสิ สองสามชิ้นนะครับ นี่จะสองนะ โอเค หนึ่งอัน สองอัน Hollow Gem โอเค โอ้ พอมานี้เราก็วาร์ปกลับเลยนะครับ ไม่ต้องไปสู้กับกบนะ มันไม่ให้อยู่ อ๋อ เพราะเรามีเพื่อนอยู่นะครับ นี่นะ ถ้าเราจะ ไม่เชิญเพื่อนแล้ว เออ อันนี้เหรอ ใช่ไหม เออ อันไหน อันนี้เหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้ ปึ๊บ นี่เนาะ เซน Phantom Home นะครับ โอเค ไป กลับบ้านไปครับ โอเค แล้วก็ วัดกลับบ้านเหมือนกัน โอเค ว่าไปที่รัดบนฉาดอันล่าสุดเนาะ โอเคครับ ทำไมผมตาย ไม่ฟันกับใคร เอามาฟันกับคนนี้นะครับ นี่เรารอแป๊บหนึ่งนะให้มันมีตัว monster เดินไปทางนู้นนะครับ เรามาทางขวานะวิ่งมาทางขวานะครับ เราเห็นว่าเออมี สองตัวนั้นเดินไปช่วยฟันด้านนู้นเนาะเราก็เดินมาด้านนี้นะไม่ต้องไปสนใจนะ มีตัวซุ่มอยู่ตรงนี้อ๋อโอเค โอเคครับเราก็ฟันตัวซุ่มทิ้งไป มันสู้กันอยู่นะครับเราก็รอมันแป๊บหนึ่งให้มันสู้กันไป เดี๋ยวเราก็ ปล่อยมันฆ่าไปนะครับ มาโน่นแล้ว โชว์โอเค มันเห็นเราไหมเนี่ยโอเคไม่เห็นเรานะครับ เราก็รอมันเดินไป รอมันไปสู้ทางโน้นนะครับ เก็บของโอเค ระวังตัวนู้นซุ่มอยู่นะครับ โอ้โห อือฮึ เออ มีตัวนึง โอ้โห ไปกันไปกันไปกัน ปึ๊บโอ้โหโอ้โหถอยก่อนถอยก่อน โอ้โอ้โหโอ้โหเฮ้ยโอ้อีกทีเออโอเค อืมใครดับอะไรนะ โอเคไม่มีอะไร ตรงนี้นะครับให้เรา เอ่อ Summoner นะครับ Backhand นี่เนาะ Backhand God Heart ออกมาช่วยนะครับ เพื่อเก็บท่าโพส by my sword โอเค แล้วเราก็ได้ท่าโพสมานะครับ โอเค แล้วคราวนี้เราจะไปสู้กันข้างในครับ ได้ยินเสียงสู้ไหมนี่นะครับ ก็เป็น Abyss Watcher คอยดูอยู่ คอยเขาสู้กันอยู่นะครับ เราก็จะไปแจมกับเขานั่นเอง เปิดเปิดประตู ชัวร์ เฮ้ย โอ้โห พลาดแล้ว โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว นี่นะครับ โชะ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  โชะ โชะฟันมันลุมกันนะครับ สองลุมหนึ่งไงก็ต้องชนะนะครับ โอ้โห โชะโชะอ่า พอมันล้มทีหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายร่างเนาะ กลายเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวโหด มีสองร่างนะครับ ต้องระวังเนาะ นู่นครับ สองร่างอยู่นู่น เฮ้ย มา โชว์โอเค นี่เนาะ เราก็ฟันข้างหลังนะครับ เน้นฟันข้างหลัง โอ้โห โดนแทงเออเฮ้ย โอ้โห ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้โห โชว์โชว์ โอ้โห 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 โดน เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เออ เพื่อนเราช่วยนะครับ เราเข้าข้างหลังนะครับ เราเข้าข้างหลังนะครับ โชว์โชว์ โอ้โห โอ้โห ใจเย็น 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 เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราตายไหม โอ้โห จะตาย เพื่อนเราจะตาย เราช่วยก่อน โชว์โชว์โชว์โอเค นี่ ได้ Cinder of Lord มานะครับ กับ Soul of the Blood of the Wood นะครับ ก็โอเค ก็เราก็ปราบบอสสองตัวนะครับใน อี พี นี้แหมไม่ยากนะ สบายๆ เพราะว่ากี้เรามีเพื่อนมาช่วยนะครับ เราก็มาจุดบอนไฟตรงนี้ นะครับ โอเค เราก็กลับบ้านกันก่อนครับ Abyss Watcher นะครับ นะครับ แถวบัลลังก์เราจะเจอ นี่เนาะ คุยกับอียิปต์ก่อนก็ได้ครับนี่นะ
Ah, I know you. I just dropped now. This couldn't. This couldn't. This couldn't.
โอเค คุยกับนี่นะครับ เอ่อ อันนี้
Oh, we spoke and we read the man the old and so.
กับเพื่อน เขานะครับ
Aldrich's and so.
คุยจนหมด เนาะ
Aldrich and so.
คุยไปเรื่อยๆจนหมดนะครับ โอเค แล้วเราให้เราไปคุยกับอีกคนนึงครับ ฮอกวูดเออยู่ไหนวะ นั่งมานั่งอยู่แถวๆนี้วะ ไม่ใช่นี่เลโอฮาร์ดนะครับ อืมอืมอืม ไปไหนแล้ววะ เออ ปกติเห็นนั่งอยู่แถวนี้
This could.
โอเค เออ ไม่เห็นแฮะ ไปไหนวะ แล้วก็คุยกับลีโอฮาร์ดก่อนก็ได้
Now invade and come on.
ไม่มีอะไร ฮะ
Now in and come on.
เอ๊ะมันไปไหนวะ คุยมันนั่งอยู่ตรงนี้นะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลอง แล้วเราเข้าไปดิ ก็ยัง ไม่มา ไม่ได้ เราลองว้าไป Abyss Watcher อีกทีแล้วกลับมานะครับ เราต้องคุยกับ Hogwood จะได้ฟาลอดลิงนะครับ แต่ว่าเอ๊ะ ฮอกวูดหายไปไหน โอเค กลับไปทีสิ เผื่อมันจะมานะครับ โอเค คราวนี้อียิปต์นั้นหายไปแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอฮอกวูดนะครับ คุณมันไปไหนวะเนี่ย ปกติเห็นนั่งอยู่ตรงนี้ทุกที อัพก่อน ก็ได้
Welcome home. Very well, then take no.
เอออัพครับ เหมือนตัว แฮนด์วูดจะมาแล้วนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องลงไปในคาทาทูมก่อนนะครับ ก็คือลงไปในสุสานก่อนนะครับ แล้วตัว ฮอกวูดก็จะมานะครับ พอมาเสร็จเราก็มาคุยกับเขานะ
So that I.
คุยไปเรื่อยๆนะครับ เขาใช้ฟารอนลิงเรามา โอเค ก็เป็นอันจบ quest ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จบ อี พี นี้แต่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ